ถือว่า3ยกที่คุณภาพแฟนมวยได้ชมกัน
ที่มุมแดงครับโฟกัสแอร์สามตองก็ขึ้นไปดูแลน้องสาวที่ตัวเองครับ
ครับ น้องสาวครับ เพราะว่านั่นเป็น ถือว่าทีมงานสายเลือดนักมวย ดูชมกันต่อครับยกสุดท้ายครับพี่เล็กครับ โอ้ นิดเทิดไทยก็ลุ้นไปด้วยครับนี่ ตอนนี้ไปแล้วครับต้องเกิดก้าวชีวิตนิดเทิดไทยนี่ครับวางแข้งขวาต่อยมันขวาครับ
ชุดนี้สวยครับได้
น้องมะนาว นี่ครับสกัดเอาไว้แข้งขวา
เตะขวาต่อยขวา
ซ้ายตีเข่าขวาคนละเม็ดอ้าว
ขึ้นคอครับเสียบด้วยเข่าซ้ายทาง
โอ้
โอ้หักลงไปลูกนี้นี่
หักเหลี่ยมทิ้งครับตอนนี้ของน้องมะนาวแอดสันป่าตองซ้ายหลุด ขวาก็หลุดเหมือนกันครับอ้าวทีบสกัดไปดี นี่นะครับ ท่านผู้ชมแฟนมวยที่เคารพ จับตามองความสนุกครับโอ้โหแข้งซ้ายขวาทีเข้าขวาครับซ้ายลำตัวกันครับของทางด้านเพชรน้ำผึ้งแต่ว่านี่ครับ
เพชรน้ำผึ้งพยายามต่อยซ้ายพยายามเดินเข้าหา จะขึ้นคอครับเสียบด้วยเข่าขวามะนาวโต้ด้วยเข่าขวาแล้วหักลงไปเลยครับ
โอ้ ลูกนี้ดอกนี้ครับ นี่ครับ ดูเหมือนตลาดหุ้นปั่นป่วนไปเลย
สถานการณ์ก็
สายหลุดเอาอีกแล้วครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับตอนนี้เป็นมะนาวครับพยายามควบคุมสถานการณ์ครับ
โอ
เพชรน้ำผึ้ง้ก็พยายามเดินเข้าหาครับมวยไทยครับตราบใดที่เสียงระฆังยก5มันยก3มันยังไม่ดังครับ
ครับ ครับ ยังมีเวลาครับ
มวยเยาวชนที่ชกเพียง3ยกครับพยายามเดินเข้าหาครับ ดูว่าจะเป็นอย่างไรครับมะนาววางแข้งขวา
โอ้
ไปอีกแข้งหนึ่งครับ
นี่ครับสถานการณ์ครับท่านผู้ชมแฟนมวย
เพชร
ดูครับ
น้ำผึ้งก็พยายาม
เอา
ซ้ายมะนาววางแข้งขวาอีกทีหนึ่ง
แข้งขวา เอาละครับขอให้ท่านผู้ชมแฟนมวยครับดูมวยเชียร์มวยกันสองฝ่ายครับ อย่าไปดูมวยเชียร์มวยข้างเดียวโอ้ย
โอ้โห
ขวาต่อยหมัดข้วาโอ้โห
ลูกนี มา
สาวเอาหมดยกหมดยกหมดยกสุดท้ายหมดยกสุดท้าย เอาครับเสียงปรบมือตามมาเลยครับพี่เล็กนี่
อาจารย์สุมิตรครับไปเก็บใบคะแนนจาก
โอ้โปรโมเตอร์
ท่านแรกครับ ท่านที่สองครับ ท่านที่สามครับหันไปชูมือให้กับทางด้านนักมวยมุมแดงครับ น้องมะนาวแอดสันป่าตองครับได้รับชัยชนะไปครับ